สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย MANGO TV ก็ได้เปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ กระดูกชาหวูหมิง ไปเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างพระเอกหนุ่มหล่อโหหมิงฮ่าว พระเอกจากดรุณควบม้าขาวเมาไม้ลมวสันต์ส่วนนางเอกกูลี่นาจาก็ล่าสุดเพิ่งได้รับเชิญมาเป็นปีศาจคันช่องสุดสวยในซีรีส์ชะตาฝันลิขิตหวนคืน แฟนๆซีรีส์จีนที่เป็นแฟนคลับของพระนางคู่นี้ก็รอติดตามผลงานของทั้งคู่กันได้เลย ซีรีส์กระดูกชาหวูหมิง หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Jade Tea Bone ก็ดัดแปลงมาจากนิยายชื่ออูหมิงฉากู ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีน costume โบราณ ดราม่ารักโรแมนติก ซึ่งก็เป็นผลงานการสร้างร่วมกันระหว่างหูหนานมีเดียคัลเจอร์เทเลวิชันกับ MANGO TV นำแสดงโดยโหหมิงฮ่าว รับบทเป็นลู่เจียงหลาย ตุลาการเมืองฉางอันที่สูญเสียความทรงจำ ส่วนนางเอกกู่ลี่นาจา ก็จะมารับบทเป็นหลงซานเป่า ลูกสาวของมหาเศรษฐีที่ได้รับฉายาว่าราชาแห่งใบชา ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณกัวห้าวนะ ซึ่งตัวคุณกัวห้าวเนี่ยเขาก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่น ภารกิจรักนักเรียนทหารในปี 2019 ความลับที่หายไปในปี 2020 และก็เรื่องนายหญิงในปี 2021 เป็นต้น ซีรีส์กระดูกชาหวูหมิงก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 36 ตอนจบ แล้วก็มีกำหนดจะ on air บน MANGO TV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์กระดูกชาหวูหมิง ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวในสมัยราชวงศ์ถัง ลู่เจียงหลายรับบทโดยโหหมิงฮ่าว เขาก็เป็นคนหนุ่มมากความสามารถที่ไต่เต้าขึ้นมาจากชนชั้นล่าง และก็ได้มารับราชการในตำแหน่งตุลาการที่เมืองฉางอัน ซึ่งเขาก็จะต้องเข้าไปแก้ไขคดีแปลกประหลาดหลายคดี แต่แล้วเขากลับพลาดท่ากลายเป็นผู้ต้องหาในคดีสังหารภรรยาของตัวเอง จนถูกลดขั้นกลายมาเป็นคนเลี้ยงม้า แต่ว่าศัตรูของเขากลับต้องการขุดรากถอนโคน และก็ส่งมือสังหารมาเก็บเขา ลู่เจียงหลาย แม้สามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซ้ำยังได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองจนความจำเสื่อม ในตอนนั้นเองเขากลับได้รับความช่วยเหลือจากสกุลหลง มหาเศรษฐีที่ค้าใบชาจนร่ำรวย และกลายมาเป็นคนงานในสวนชา แต่ว่าสกุลหลงเองก็เคยขัดแย้งกับเขา และตัวหลงซานเป่ารับบทโดยกูลี่นาจาธิดาคนโตของเศรษฐีหลงก็จำลู่เจียงหลายได้ แต่เมื่อนางทราบว่าเขาความจำเสื่อม จึงคิดใช้เขาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาอำนาจของนาง แต่ที่สุดแล้วสวรรค์ก็ยังมีเมตตาในวันหนึ่งความทรงจำของลู่เจียงหลายก็กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเขาเองก็ต้องการใช้สกุลหลงเป็นที่ซ่อนตัวเพื่อหาโอกาสโต้ตอบศัตรูทางการเมืองที่ใส่ร้ายตัวเองเขาก็เลยแกล้งทำเป็นเชื่อฟังหลงซานเป่าและก็เล่นไปตามแผนการของนางระหว่างนี้เองความใกล้ชิดได้เปลี่ยนใจของคู่อริให้กลายเป็นคนรู้ใจในขณะเดียวกันนครฉางอันก็เริ่มมีความวุ่นวายและก็มีคนคิดก่อการกบฏขึ้นลู่เจียงหลายและหลงซานเป่าจะสามารถแก้ไขวิกฤตนี้ได้อย่างไรก็ต้องไปรอติดตามชมกันต่อในซีรีส์กระดูกชาหวูหมิงเร็วๆนี้บน MANGO TV โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์กระดูกชาหวูหมิงหรือ Jade Tea Bone พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ